สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโบและวิดีโอ vlog อีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันที่
11
31 ธันวาคม 2563 เป็นวันสิ้นปี เอ้ยวันสุดท้ายของปีนี้ใช่ไหม วันนี้นะคะโบก็อยู่ที่ ทุ่งนาเนาะทุ่งนาบ้านพี่วอมเหมือนปีที่แล้วเลย วันนี้เราจะมาตั้งเต็นท์เขาดาวกันนะคะ กับเพื่อนๆเนาะ
ก็บอกพากันนอน อยากนอนเต้น
มักยาก
มักยาก
อืม
บอกนะ
เคยเชือดเลยบ่ในเต้นนี้
อย่าหาทำ
แกงหอยขม เด็กเลย
บรรยากาศที่สกลแบบว่าทุกคนบรรยากาศดีมากอะ่ะ เดี๋ยวโบจะพาไปดูว่าสถานที่เขาดาวของเราปีนี้เป็นยังไงนะจ๊ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูพ่อครัว ไปดูเชฟของเราเชฟอุ้ย วันนี้เขาจะทำอะไรให้เรากินนะคะ ในค่ำคืนเขาดาววันนี้ โอเค ไป ไปหาเชฟก่อน
พ่อใหญ่บนเพจยังเพจกินนะ
เห็นยังให้กินนอมือเนี่ย
วะ
ข้าวโซพักบอก
ลาบเท่าเด้อมื้อนี้
บอก
ครับ
โอ้ตาแสบเนาะ คุณอาแจวแล้วก็เป็นตาแสบตาแสบเด้อพี่น้องเอ้ย
เจ้ายังอันนี้บันนี้
แจวยังเนี่ย
เจียวแปะซะ
แจวใส่บักถั่วคือบ่ใส่บักถั่วซะ
เดี๋ยวมันสิอืด
บอ
โอ้ซื้อมาจากหอ
มาเข่าก็ยังใส่
แสบน้ำผงซื้อรสเด้อพี่น้องบาท
มาเข่าก็ใส่ผงชูรส
โอ้ยถามเนาะอัน โลนึงมันนี่หมดละบ่
อุ้ยอุ้ย
ผงชูรส
ก็ยังมาการเลยครับมา
เออเพลงคือดับพี่มอง อันนี้อะไรอ่ะ แกงหอย ป๊าดแกงหอยพี่น้อง แซ่บแต่อันนี้
อ๋อมือเจ็บ
แกงหอยจูบ ไปเอาไปเสิร์ฟ
แกงหอยขม เด็กเลย
โอเคค่ะทุกคนก็ถึงเวลานับถอยหลังเค้าท์ดาวน์ปีใหม่แล้วเนาะตอนนี้โบก็ไปอาบน้ำเตรียมตัวแต่งตัวมาพร้อมแล้วบรรยากาศตอนนี้ก็คือหนาวมากๆคือแบบลมพัดตลอดแล้วอากาศเย็นอ่ะทุกคนแต่ไม่รู้ว่ากี่องศาน่าจะประมาณตอนกลางวันอ่ะ ตอนกลางวันมันประมาณ18องศาใช่ไหมตอนนี้น่าจะลงมาแล้วอ่ะ คอยดูว่าตอนดึกกว่านี้มันจะเป็นเลขหลักเดียวหรือเปล่า
ก็บอกพากันนอน อยากนอนเต้น
มักยาก
มากยาก
เบานะ มาแข่งซี
มันเป็นสไตล์
เคยเสือกเลยบอลในเต้นนี้
อย่าหาทำ
ทุกคนโบจะพาไปดูที่นอนของเราวันนี้นะคะ เพื่อนขึ้นมากางเต็นท์บน เฉียง นี่ที่นอนวันนี้แต่ไม่รู้ว่าใครจะได้เป็นคนนอนมันเปิดยังไงบ้าง
นั่นแหละ
โอ้มึงคิดจังสั่นเนาะ
ใครนอนก็ไม่รู้แต่ว่าโบจะเข้าไปนอนก่อนตอนเนี้ยโบต้องเปิดให้โบเปิดก่อนนะ
เจิม
เจิมก่อน ให้อาจารย์ไปเจิมก่อนเด้อ
แต่ละคู่ก็เบาๆนะคะวันนี้นะ
เอ้ย เข้ามาค่ะเข้ามาเข้ามา
หมายถึงคนนะ
ได้ครับ
เข้ามาค่ะ
ได้ครับเบาๆเบาๆ
ตรงนี้ก็จะนอนได้ประมาณ
แต่ถ้าให้
นอน4คนได้ไหม
ได้
ด้วยนะ
4คนนอนได้ไหม
คนอ่ะไม่เบา
ดีจัง
เลือกส่งสินค้า
ใครจะได้เข้ามานอนก่อนก็คนนั้นก็ได้นอนอ่ะ
ทำไมไม่ไปเอาอ่ะ
เต็นท์กว้างมากเลยทุกคน ก็อุ่นดีนะข้างในอ่ะ
ให้ทางศูนย์มันนั่นมาดิ ให้ทางศูนย์มันทำ
นอนเอาแรงก่อนเดี๋ยวค่อยออกไป fighting กับเพื่อนๆ
แล้วเป็นอย่างกูคือยิ้ม
ตอนนี้กี่องศา ทุกคนตอนนี้คือบรรยากาศเย็นมากๆ เริ่มหนาวแล้วอะคือมือเย็นหน้าเย็นหน้าชาไปหมดแล้วอะ น่าจะประมาณ 14-15 องศาได้อะทุกคน เราจะไปดูคนขี้แพ้นะทุกคน
วันนี้ผมไม่ได้มา survival อยู่กลางทุ่งหญ้า
มันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้ฮะ สู มันเป็นอะไร รู้ว่าแม่ โอ้คืออยากนอนขักนอนสูนเนาะ รู้ว่าแม่ พี่ลึกพี่ลือไซเบิ่งดูเบิ่งนานดูเขาเบิ่งนานดู
มันหนาวสู โอ้ยอย่าไปมันหนาว
ประจานนะคะ
มันหนาวค่ะ My God.
โพดเนาะ
บุคคลไร้บ้านสองคน
บุคคลไร้บ้าน
ดอลลี่มาดอลลี่มาดอลลี่มา
สวัสดีครับผมจ่องบ้านลั่นทุ่งครับ โสดนะผม ไงก็สตรีโสด มีฐานะติดต่อผมได้ที่บ้านลั่นทุ่งครับผม
เมียเจ้าเดซ่ะ
ฮะ
เมียเจ้าเดพูนะ
เหมือนเดิมฮะเหมือนเดิม
นั่งไห้เลยพูนะเมียเจ้านะ
ไม่ได้อยากมีใหม่อยากมีเพิ่ม
ว้าว
Get ready for the countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
บริเฮ็ดปีหน้าเฮ็ดปีหน้า
มันคือต่ำแค่ผุนะ
เขาจุดอยู่บางโคนพุ่น
ไม่ได้ต่ำเลย
วาลิตได้เบอร์นะวาลิตได้นะ
โอ้ยมันยังหมกมันยังมาอยู่
เอามาดูเอามาดูตาน
เฮ็ดมันเฮ็ดมัน
เมียแม่บักอ้วนบักอ้วนมึงถอยมานี่ก่อน
ก็ปีนี้ก็สวัสดีปีใหม่ 2021 ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ มีชีวิตที่ราบรื่นตลอดปี 2021 นะคะทุกคน ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ ขอให้การงานการเงินไหลมาเทมาเจริญรุ่งเรืองนะคะทุกคน ยังไงก็ ใช้ชีวิตให้ ปลอดภัยจากโควิดในปีนี้เนาะ อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองนะคะ ยังไงก็ ฝากติดตามคลิปโบต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้โบขอตัวลาไปแล้วนะคะสำหรับคลิปปีใหม่ปีนี้ขอตัวลาไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ปลาสูบยา
ไปกับยาแล้ว
หากันเห็น
พ่อเขาเพื่อนบุกได้
ปีใหม่แล้วเป็นยังไง
หนาวคือเก่า
หนาว
ปีใหม่แล้วหนาวคือเก่า บ่เห็นเด้อ ปีใหม่อยากได้ยัง
จะได้รู้ว่าใหม่
โอ้ยกล้าว่าบ่กล้า
กะบอบอ กวนไปละเด้ปีใหม่อยากได้ยังคะ
ไปถามเมียกู
ปีใหม่เหรอคะ อยากได้ลูกค่ะ ขอให้สมหวังนะคะ สาธุ